ครับก็สวัสดีทักทายบรรดา เอฟ ซี ของ วีระรถไถฟอร์ดสารพัดช่างครับ นะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า สอง อีกเบอร์ครับเนาะถ้าโทรไม่ติดก็อีกเบอร์ครับศูนย์ หก สอง เก้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด นะครับประการแรกก็ต้องขอโทษ บรรดา เอฟ ซี ทั้งหลายเนาะที่บางคนอาจจะโทรมาแล้วไม่ ไม่ติดหรือยังไงหรือจะว่าผมไม่รับเนี่ยไม่ใช่อะไรครับ เนาะตรงนี้ครับเนาะผมอยู่เนี่ยไม่มีสัญญาณเลยครับเนาะ ดี แท็ก กับ เอ ไอ เอส นะครับที่โพสที่อะไรที่เห็นโพสได้อะไรได้ครับนู่นครับวิ่งออกไปข้างนอกครับ นะครับ บ้านที่เห็นอยู่นะครับ ไปหลังคาเขียวๆนะครับไปอาศัย Wi-Fi เขา เนาะไปอาศัย Wi-Fi เขา ครับก็วิ่งเข้าวิ่งออกให้เด็กๆก็ทำให้จะติดต่อกันเรื่องอะไรนี่คุยไม่ได้ก็ต้องให้เด็กๆวิ่งมาแล้วก็แชร์ Wi-Fi กัน นะครับวันนี้ก็อยู่ที่วัดข้างวัดพุทธเคียนนะครับ ผมไปอ่านป้ายดูมันขึ้นตำบลแก้มอ้นเนี่ยเนาะ อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีครับ นะครับก็ สำหรับท่านที่รออยู่ก็ต้อง ขออภัยมณีศรีสุวรรณสินสมุทรและก็สุดสาครเนาะแต่ผมไปแน่นอนครับอาจจะช้าหน่อย นะครับรถคันนี้ทำอะไรไปบ้างครับตอนแรกคิดว่าแต่ทำฝา นะครับฝาไฮดรอลิกครับเป็นรถ หกพันหกร้อย นะครับยกไม่ขึ้นเลยไม่กระดุกกระดิกเลยทั้งหน้าทั้งหลัง นะครับสรุปแล้วพอทำฝาเสร็จแล้ว พอเปิดฝาออกทำฝาเสร็จ test แรงดันครับ ไม่มีอะไรกระดุกกระดิกเลยครับเพลารูดครับเพลา พี ที โอ รูด นะครับก็ต้องตัดท่อนครับมันเลยช้า นะครับต้องตัดท่อนแล้วก็ไปซื้อไปจากที่เขาทำกันครับเจียเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ใช้ลูกบล็อก นะครับก็แก้ไขไปครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อย นะครับเจ้าของเขาก็เอาไป ไม่ใช่เจ้าเนาะเจ้าของเขาก็เอาไปลองไถดูแล้ว นะครับอย่างว่าไถไปสักสองไร่นี่เนี่ยก็ว่าผ่าน เนาะก็ถามว่าผ่านไหมผมก็ไม่ได้ไปดูเขาบอกผ่านมาครับกลับมาผมก็ลองยกดูเออมันก็ปกติ ครับที่อีกอย่างหนึ่งที่ช้าเพราะเนาะเสร็จแล้วไม่ใช่ว่าเก็บของขึ้นรถเลยครับ เนาะก็ต้องรอดูก่อนเนาะถ้าเขามีที่มีทางเพราะว่ามันมันเคยเกิดปัญหามาแล้วครับเนาะผมไม่ทำเนี่ย นะครับทำแล้วอีตอนผมอยู่ไม่เป็นไร นะครับพอผมกลับ นะครับปัญหาเกิดเลยครับ เนาะยกไม่ยอมขึ้นพอยกขึ้นแล้วไม่ยอมลงเนาะเป็นอย่างนั้นไปที่อีกเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปแก้ไขครับไม่ต้องกลัวใจเย็นๆนะครับสำหรับเจ้าของรถ ครับวีระพูดแล้วคำไหนคำนั้นครับอาจจะช้า เสียเวลาหน่อย นะครับผมก็รีบจังเลยเนาะก็คนเดียวก็ได้แค่นี้แหละเนาะ ครับรถรถคันนี้ทำอะไรไปมั่งอาการครับถอดออกมาครับลูกลูกยางสองลูกขาด ลูกยางดำขาด นะครับแต่ safety ปกติครับเช็คแรงดันยังอยู่ใน สามพัน สามพัน เนาะ safety สองพัน กับกา สามพัน ครับลูกยางขาดก็เปลี่ยนวาล์ว control ครับเปลี่ยนวาล์ว control เปลี่ยน unload วาล์ว นะครับเปลี่ยน unload วาล์ว นะครับก็ใส่เข้าไปแล้ว ก็ยกปกติครับเปลี่ยน unload วาล์วก็ตัดท่อนนะครับทำเพลา พี ที โอ ครับทำเพลาทิป พี ที โอ เนาะไหนๆได้เปิดแล้วครับดูแล้วคาดก็ไม่น่าจะรอด เนาะก็เลยให้เจ้าของก็ซื้อคาดมาเปลี่ยนไปเลยเนาะมันจะได้จบสักทีเดียว ไหนๆได้ได้ตัดท่อนออกมาแล้ว นะครับส่วนไฟวงไฟวินอะไรไม่ได้เอาไปนั่นแล้วผมก็จัดการล้างให้แล้วก็เอาใบขัดครับใส่ลูกหมูปั่น นะครับก็น่าจะใช้ได้อีกนาน เนาะ ครับก็สรุปแล้ว ก็ ผ่านนะครับมันก็อาจจะไม่นิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะตอนนี้ผมจะแบ่งรับแบ่งสู้แล้วครับอย่างเรื่องทำไฮดรอลิกเนี่ย ผมจะรับประกันแค่ว่าคือมันยกขึ้นทั้งวันแหละครับทันไถไปเลยแต่ไอเวลาดับเครื่องแล้วอะไรแล้ว เนี่ยมันอาจจะมีลั่นมีไหลมั่งเนาะ มันอาจจะมีเด้ง นานๆอึกนึงมั่งเพราะอะไรครับ เพราะบางครั้งเนี่ยอย่างคันนี้ครับซื้อ control มา เนาะซื้อ control มาแล้วใส่เข้าไปแล้วตึงครับผมก็ต้องมานั่งปั่น นะครับก็ต้องมานั่งฝนใช้กากเพชรครับมันความแน่นอนมันจะไม่เหมือนอย่างที่เราตีเข้าไปแล้วมันพอดีเลยอย่างนั้น ใช่ไหมครับมันก็มีลั่นมั่งนิดหน่อย นะครับ เดี๋ยวก็รอเจ้าของเข้ามาครับเป็นน้องๆเขาที่เอาไปลองเนี่ยเจ้าของกำลังไปตัดต้นมัน ครับ ก็ว่าแล้วเนาะนี่ครับนี่ครับ อยู่ในไร่ในกรงครับนี่ต้องซื้อรถแบบนี้ไปขี่ครับเนี่ยโพลาโพลาริสเนาะโพลาริสกับโพลาริสเห็นไหมครับมีลากพ่วงได้ด้วย นอกเรื่องไปสักหน่อย นะครับ ก็เป็นอันสำเร็จได้ดีครับเดี๋ยว ก็เครื่องไม้เครื่องมือก็ล้าง ครับแต่ยังไม่ได้เก็บใส่กล่องใส่ลังเรียบร้อยแต่ยังไม่ได้เก็บขึ้นรถครับ เนาะขี้เกียจแบกเดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บใส่รถแล้วก็อาบน้ำอาบท่าแล้วก็ไปเลยครับก็ได้มาอาศัยนี่ครับตรงนี้เป็นอู่ครับเนาะเจ้าของเขาก็ทำอู่อยู่ แต่เจ้าของตอนนี้เขาไปรับงานนอกสถานที่ นะครับก็ได้มาอาศัยครับเนาะถังลม ตู้เชื่อม นะครับสถานที่อาศัยร่ม อาศัยนอนด้วยเนาะอาศัยนอนด้วย ครับอ่าเดี๋ยวก็จะลองให้ดูครับรถนี้เป็นรถ หกพันหกร้อย ครับ เนาะ หกพันหกร้อย พวงมาลัย power นะครับรั่วให้ซี่ซ่าหมดเนาะแต่ก็ยังเบาอยู่ก็บอกว่า จัดไปเถอะผมก็จัดการเนาะ ถังลมพอดีเขามีถังลมใหญ่อยู่ว่าลมมันแรงก็เลยบอกให้เขาซื้อน้ำมันเบนซินมาน่าจะหมดเป็นเบนซินเป็นสิบสิบลิตรได้ เนาะแล้วก็โซล่าด้วยเอาโซล่า อัดก่อนแล้วก็เบนซินตามเอาเดี๋ยวจะยกให้ดูเนาะว่ามันจะพอได้ไหมครับก็ใช้ได้ทั้งธรรมดาทั้ง ออโต้ครับ ครับก็ถือว่าเสร็จไปหนึ่งคันเนาะ ครับถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับวีระรถไถฟอร์ดสารพัดช่างครับคลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนเนาะสวัสดีครับ